สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอย channel นะครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยกับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ เราจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันจันทร์มีทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนาเนาะสาวกตำลาวห้ามเผลอห้ามพลาดนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของวันจันทร์เรามาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ที่ 19 ใครเฮงใครปังทั้ง 4 หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ 803 ล่าง 24 พิเศษ <coughs> ขอไปครับ พิเศษ 522 ล่าง 36 ปกติครับ 264 ล่าง 13 ปิดท้าย VIP 484 ล่าง 41 ป้าด4ไหลๆเนาะ แม่ เลขบ้านเลขบ้านเลยนะเนี่ย 484 803นี่เลขบ้านแอดเลย โอ้โห ปกติพิเศษเมื่อวานนี้ออก 722นะวันที่ 10 วันที่ 18 722 วันที่ 19อะไรครับ 522 วัดซานโอ้ย อ้าว ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเสมอแหละนะครับ อ้าว ก็ยังเจาะปังอยู่เนาะ1384 เน้นๆ อ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดนะครับ มาดูแนวทางสุดามัดรวมครับในรอบของวันอาทิตย์ที่20ขออภัยครับวันจันทร์ที่ 20 กันเนาะ แนวทางวันจันทร์สุดเจาะพิฆาตสีหน่อยและลาวพัฒนาเนาะสาวกตำลาวก็ห้ามพลาดนะครับ ในตารางนะครับคู่เด่นก็ จัดว่าดีแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเห็นจะปังกว่าวันอาทิตย์เนาะเพราะวันอาทิตย์ก็ หวยจะค่อนข้างยากๆอยู่เนาะเลขตัวเลขที่มันยุ่งยากอยู่ วันจันทร์นะครับ อะไรก็เป็นไปได้ระวังเด้อ ห้ามเผลอห้ามพลาดสายวินเด่นก็นะเมื่อวานนี้แตกรัวๆนะวินเด่น802 ใช่ไหม เอ้ย803 แล้วก็ 484 เนาะวินเด่นรอบนะครับ เด่นวันก็เช่นกันมาทุกวันเนาะ FC ที่ถนัดวินเด่นวันก็ลองดูเด่นรอบก็ลองดูนะครับ ขอให้เฮงให้ปังนะครับในตารางเนาะนอกตาราง 2067 เลขวันจันทร์นะครับ 2067 รับรองวิ่งตั้งแต่เช้ายันดาวโจนส์เลยเนาะ สาวกหุ้นก็นำไปใช้ได้นะครับ ทุกรอบหุ้นเนาะเด่นวันนี้นะครับตัวชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ558800 ให้อย่างนี้แหละอ่ะมันต้องต่ำมั่งแหละช่วงนี้ เบิ้ลมันชอบแบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วซ้ำๆอ่ะ22ก็22อยู่2วันอะไรเงี้ย เอ้า เจาะเบิ้ลไม่ค่อยแตกช่วงนี้ ก็ต้องขออภัยนะครับ นะมันมือไม่ขึ้นจริงๆ <laughs> อ้าวนำฝากไปครับเป็นแนวทางทั้งในตารางและนอกตารางเนาะ ปิดท้าย2 ทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาอ้าวสาวกตามลาว ไหล786นะครับ วาง 7815 สายแปลงเลขนะเอาอย่าเผลออย่าพลาดเดียวสายแปลงเลขไหลนะ เด่นก็วางให้ละ4ตัวชุด4ตัวให้2ชุดชอบมากเลย ชอบก็เลยให้ไว้นะอย่าลืมนะตัดเล่น2ตัวหน้า2ตัวหลังไปและกลับเสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นชุด3ตัวก็ดีอ้าว ขอให้ปังทั้ง4นอยนะครับตัวชื่นชอบตีคะแนนให้บรเดอร์ ไม่เจาะก็เจาะเองได้นะตัวไหนชื่นชอบอ่ะ ยังไงก็ เย็นย่ำนำมาร่ำรวยกันต่อเนาะสำหรับ4นอยและลาววันจันทร์ ขอให้ปังขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์เนาะดูในทางแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจไอ้มีน้ำเด้ออ้าวเฮงเฮงปังปังถูกหวยครับ